สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูเห็ดนะคะ พี่น้อง มาดู ตอนนี้ก็เจอ งูประเทศฟินแลนด์เกือบเหยียบพี่น้อง จะเป็นงูสีดำๆอย่างนี้นะคะ พี่น้องดู มาดูพี่น้อง เห็ด เห็ดกำลังออก เยอะมากเลยดู เห็ดออกแล้วประเทศฟินแลนด์พี่น้องดู นี่ก็มาดูเห็ดได้เห็ดอะไรบ้างดูพี่น้องดู ได้เห็ดผึ้งเนาะ อันนี้เห็ดผึ้ง อันนี้ เห็ดไอตะไคร้เนาะ เห็ดตะไคร้เนาะ นี่พี่น้องเห็ดตะไคร้ ได้ดอกเล็กๆเอาไปแกงอ่อมนะคะ ใส่ไก่พี่น้อง นี่ เต็มเลยพี่น้อง เห็ดออกแล้วประเทศฟินแลนด์ เก็บเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกัน วันนี้ก็ไปเก็บเห็ดมานะคะ ก็ได้เห็ดเอผึ้งมานะคะ มาดูเห็ด ได้เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดอกใหม่ๆอร่อยมากพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหมวกดำเนาะ แล้วก็เห็ดเอตะไคร้ นี่นะคะ ได้มา ถ้วยหนึ่งเนาะ แกงถ้วยหนึ่งเนี่ย เห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดสดๆเลย ไม่มีใบแมงลักนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเห็ดมันปูนะคะ ได้มาหน่อยหนึ่งเนาะ ผัดน้ำมันหอยใส่พริก ให้นิดเดียวกำลังออกเยอะมากเลย อันนี้ก็แกงเทโพพี่น้อง อันนี้แกงเทโพหมูสับ หมูสามชั้นสับนะคะ พระพยายแก ฟันหักแกเคี้ยวไม่ไหวก็เลยสับหมูนะคะ นี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะ